ช็อคครับ Geely EX5 ลดสูงถึง 200,000 บาทเลยครับ ไม่น้อยหน้าจริงๆเนาะบอกเลยว่าสำหรับก่อนงาน Motor Expo นี่จัดหนักจริงๆนะครับ แต่ละค่าย คันนี้แบบผมมองว่ารถเขาดูหรูหราแล้วก็ดูแพงแถมสวยมากๆด้วยนะครับ และในราคาที่น่ารักที่สุดเจ้าตัว EX5 นะครับ Pro ราคาจาก 899,000 บาท ตอนนี้เหลือ 699,000 บาท ลดไป 200,000 และตัว EX5 ที่เป็นตัว Max นะครับ ตัวท็อปจาก 989,000 บาทเหลือ 849,000 บาท ลดไป 140,000ทุกคน ตอนนี้เรา 699 ก็ซื้อคันที่สวยแล้วก็ดูแพงแบบนี้ได้แล้วครับใครห่วงเรื่องโชว์รูมตอนนี้มี 22 แห่งแล้วนะ แต่ก็ทั่วทุกภาคแล้วนะครับ มาดูโชว์รูมที่เขามีกันดีกว่าครับ บอกเลยว่าภาพนี้จะเห็นชัดเจนว่าครอบคลุมทุกภาคนะครับ แต่ก็ยังน้อยอยู่นะ เพราะ 22 แห่ง ไม่ได้อยู่ในจังหวัดตรงที่มีก็ต้องไปจังหวัดใกล้เคียงอยู่ในภาคเดียวกันนะครับ ภาคเหนือตอนนี้ก็จะมีเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง นครสวรรค์ และพิษณุโลก เรียงลงมาเลยเนาะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีโคราชนะครับ ขอนแก่น แล้วก็อุดรธานี ส่วนภาคกลางก็จะมีพระนครศรีอยุธยา สระบุรี และนครปฐม กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็จะมีมีนบุรี พัฒนาการพระราม 3 ดอนเมือง แจ้งวัฒนะ ตลิ่งชัน และบางบัวทองน่าเสียดายนะไม่มีบางนา และภาคตะวันออกก็จะมีชลบุรีและระยอง ภาคใต้เพชรบุรี แล้วก็สุราษฎร์ธานีครับ แน่นอนว่าเหมือนว่าเขาก็จะเน้นที่เป็นหลักๆก่อนเนาะแบบสถานที่ท่องเที่ยว แบบว่าเป็นแบบจุดหลักของแต่ละภาคก่อนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยๆขยายกันแหละครับ รอดูครับ ใครอยู่แถวไหนบ้างครับ ผมอยู่นครสวรรค์มีศูนย์ด้วยนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะไปรีวิวที่ศูนย์สักหน่อยดูสักหน่อยครับว่าศูนย์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีรถอะไรให้ลองบ้าง เดี๋ยววันหลังต้องลองไปครับ และเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ มีความสนใจเจ้าตัว Geely EX5 มากขึ้นหรือเปล่าครับ ในส่วนลดครั้งนี้ครับ